ผ้าไหมทอยกดอก ลายช่อชบา สีม่วงกล้วยไม้ สวยทีเดียวครับ เกาะเชิงดิ้นเงิน มีผ้าพื้นเห็นผ้าพื้นแล้วนะครับ หมายเลข J1 725 ครับ 725 ดูใกล้ๆที่ลายเป็นยังไง สีม่วงม่วงยังไงม่วงอ่อนๆนะครับ ไม่ได้ม่วงเข้มม่วงจากกลางลงมานะครับ แล้วก็มีอีก2ผืน2ชุดที่เป็นม่วงเหมือนกันออกโทนม่วงแต่สีจะจืดลงจืดลงอาจจะสีจะ drop ลงกว่านี้อีกสองชุดครับอันนี้ดิ้นเงิน เห็นละ 7 J1 723 นะครับ 723 ราคา 8,500 บาทพร้อมส่งครับสนอกสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยครับ เพราะว่าผ้าสีม่วงมีจำนวนจำกัดมีแค่3ชุดอยู่ขณะนี้หมดแล้วหมดกันครับ เพราะตอนนี้เป็น ฤดูหน้าเก็บเกี่ยวช่างไม่ค่อยทอผ้ากันนะครับ ต้องนู่นแหละครับ เลยธันวาไปแล้วกลุ่มมกรากุมภานู่นนะถึงจะมีผ้าออกตอนนี้ก็มีผ้าโดยประมาณนี้ใครสนใจติดต่อสอบถามได้ J3 ไม่ J1 723 8,500 บาทพร้อมส่งครับ